มาแล้วครับโน้ตบุ๊กที่จริงใจมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์เหมาะสำหรับคนทำงานจริงจัง พร้อมกับพลัง AI ในตัวนะครับ ตัวเดียวครบจบเลยนะฮะสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ครับ Lenovo ThinkPad P14s Gen 5 นะครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีความพิเศษมากมายนะครับ แต่จะมีอะไรถูกใจคุณบ้างไปชมกันเลยครับ และสำหรับคนใจร้อนนะครับ ผมเตรียมเอาไว้ให้แล้วกับไฮไลท์คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง สเปคของเขานะครับ จอแสดงผล 14.5 นิ้ว Full HD นะครับ เป็นแบบลดแสงสะท้อนด้วย ขุมพลัง Intel Core Ultra 7 165H ครับ RAM DDR5 32 GB อัปเกรดได้นะ การ์ดจอมี 2 แบบครับ เป็น Intel Arc ที่มากับ CPU และการ์ดจอแยกที่เป็น RTX 500 Ada นะครับ รุ่นนี้ทำงานเป็นหลักนะ เว็บแคม 5 ล้านพิกเซลครับ คมชัดเป๊ะ พร้อม IR Cam นะฮะ รองรับ Windows Hello อีกด้วย พร้อมกับฟีเจอร์พิเศษอย่าง Lenovo View ครับ มาพร้อมกับ Wi-Fi 6 น้ำหนักตัวแค่ 1.7 กิโลกรัมเท่านั้น ราคาแค่ 40,000 ต้นๆนะ อันนี้ตัวเริ่มต้นครับสำหรับไฮไลท์ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ เน้นย้ำเลยว่าการ์ดจอเนี่ยเป็นการ์ดจอแยกที่เขาใส่มาให้สำหรับการทำงานโดยเฉพาะนะครับ นั่นก็คือ GeForce RTX 500 Ada นั่นเองนะครับสำหรับชิปรุ่นนี้นะ แม้จะเป็นรุ่นน้องสุดแต่ก็รองรับการทำงาน AI ได้อย่างเต็มที่ครับ โดยเปิดตัวมาในช่วงต้นปีนี้เองนะครับ ใช้สถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Ada Lovelace ครับ ออกแบบมาเพื่อ Workstation โดยเฉพาะในกลุ่มที่ต้องการการทำงานแบบไฮบริดนะครับ ก็คือเน้นการทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ AI โดยเฉพาะนั่นเอง จากข้อมูลนะครับ การ์ดจอรุ่นนี้สามารถประมวลผล AI ได้ถึง 154 TOPS เลยครับ โดยเฉพาะนะครับกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นสายคำนวณครีเอเตอร์แล้วก็ทำงานด้านโปรแกรมอะไรต่างๆ ที่ต้องมีการประมวลผลร่วมกับ AI นะครับ กราฟิกรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ครับ เรามาดูเรื่องของดีไซน์กันบ้างนะครับสำหรับ Lenovo ThinkPad รุ่นนี้นะครับยังคงกลิ่นอายของ ThinkPad รุ่นเดิมเอาไว้ ทั้งในเรื่องของโทนสีดำแล้วก็สีเทานะครับที่จัดมาอย่างลงตัว cover ด้านหน้าเนี่ยปรับเปลี่ยนให้มีความเงามากยิ่งขึ้นครับแล้วก็เป็นโทนสีดำซึ่งใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็ cover ด้านใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นอลูมิเนียมแล้วก็โลโก้นะครับจะเห็นได้ว่ามีทั้งโลโก้ที่เป็น ThinkPad ส่วนด้านล่างจะเป็นโลโก้ Lenovo นะครับตัดกับสีดำชัดเจนเลยนะฮะส่วนภายในนะครับจะเป็นลักษณะของ soft touch นะครับสามารถวางมือได้อย่างนุ่มนวลเลยทีเดียว และก็เป็นโทนสีดำเช่นเดียวกัน แต่จะต่างจากตัว cover อยู่นิดหน่อยครับทีนี้มาดูเรื่องของมิติกันบ้างนะครับสำหรับด้านข้างเองนะครับเมื่อพับฝาเนี่ยจุดที่บางที่สุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1.85 เซนติเมตรเท่านั้น นอกจากนี้แล้วนะครับเรื่องของมิติความกว้างยาวเนี่ยหน้าจอแม้จะอยู่ที่ 14.5 นิ้วนะครับแต่ถ้าเทียบกับมิติของ 15 นิ้วเขาเล็กกว่าเยอะนะรวมไปถึงความกว้างยาวเนี่ยจะยาวอยู่ที่ประมาณสัก 30กว่าเซนแล้วก็กว้างประมาณ 22 เซนเท่านั้นครับโดยน้ำหนักพื้นฐานนะครับของตัวเครื่องเองจะอยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลกรัมครับแต่พอไปชั่งรวมกับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.27 กิโลกรัม มาดูที่ขอบจอกันบ้างนะครับ ก็คงต้องบอกว่าใครที่ชอบความเต็มตานะครับ จะดูหนังทำงานแล้วได้พื้นที่เยอะๆเนี่ยผมว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ ความละเอียดสูงสุดที่เขาให้มาอยู่ที่ 1920 คูณ 1200p ครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 60 Hz นะครับ เป็น panel แบบ IPS ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับ ถ้าคุณหันข้างซ้ายหันข้างขวาเนี่ย ก็ยังมองเห็นได้ชัดครับ แต่เขาไม่ได้มีแค่ความละเอียดที่ Full HD ให้เราเลือกนะครับ จริงๆแล้วเขามี customize ให้ 3 แบบเลย ก็คือเป็น Full HD 2K แล้วก็ 4K ที่เป็นตัวท็อปสุดครับ และบนขอบจอด้านบนนะฮะ ตรงนี้สังเกตได้ว่าจะมีขอบที่นูนขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกะกะอะไร เพราะว่ามันจะช่วยในการที่คุณเปิดขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้ใช้นิ้วเดียวเปิดได้นะ และถ้าสังเกตดีๆตรงเว็บแคมด้านบนนะครับ เป็นเว็บแคมระดับ 5 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น IR Camera อีกด้วย ซึ่งคุณสามารถใช้ในการสแกนใบหน้าเข้าเครื่องได้ครับ และยังมีม่านชัตเตอร์มาอีกด้วย โดยความพิเศษของเขาคือมี AI มาช่วยโฟกัสตัวคุณนะครับ ในขณะที่ประชุมออนไลน์ได้นะฮะทำงานร่วมกับ Windows Studio Effect ครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟกัสหน้า จัดหน้าคุณให้อยู่ในกรอบตลอดเวลา หรือว่าเบลอฉากหลังนี่ก็ทำได้หมดอะเหมือนตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนี่ครับ และนอกจากนี้เขายังมีซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Lenovo View มาให้ด้วยครับ โดยซอฟต์แวร์นี้นะครับเขามาพร้อมกับระบบความปลอดภัยไปอีกขั้นนะฮะ ใครที่ใช้งานข้างนอกบ่อย แล้วไม่อยากให้ใครแอบมาดูด้านหลังนะครับ ไม่ควรพลาดฟีเจอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอีกมากมายเลยที่เราจะมาแนะนำกันในส่วนของซอฟต์แวร์อีกทีนะฮะ มาดูที่ Layout ของคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ มาในแบบ 6 แถวเช่นเดิมนะฮะแต่พิเศษกว่าก็คือออกแบบมาให้มีปุ่มใหญ่นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เหมือนเป็นลายเซ็นของค่ายนี้เลยนะครับ แต่ความพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว Track Point นะฮะ เอาใจคนที่ไม่ถนัดการใช้ Touchpad นะครับ ใช้งานได้ดีแบบเหมือนใช้เมาส์เลยนะฮะ เช่นเดียวกับปุ่ม Space Bar แล้วก็ Enter แล้วก็ Shift นะครับที่อยู่ทางด้านขวานี้เป็นปุ่มที่ใหญ่มากๆนะครับ ใช้งานได้สะดวก และที่อยู่ในเทรนด์เวลานี้นะครับก็ต้องเป็น Microsoft Copilot นะครับซึ่งเป็นปุ่มที่เขาทำออกมาให้เช่นเดียวกัน และที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือแสงไฟ backlit สีขาวนั่นเองครับ ตรงนี้คุณสามารถปรับได้ 2 ระดับนะครับ เรื่องของความสว่างแล้วก็เปิดปิดได้ด้วยครับ และถ้ามาดูที่ Touchpad นะครับเขาจะเพิ่มเติมเข้ามาคือถ้าหลายคนถนัดกับตัวปุ่มที่ซ่อนอยู่นะครับ ผมว่าแบบนี้ใช้งานง่ายกว่านะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาได้เช่นเดียวกันรวมถึงตัว Trackpad ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับฟีเจอร์ใช้งานได้สะดวกด้วยครับ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ บนคีย์บอร์ดก็คือในส่วนของ Lenovo Water Spill นะฮะนั่นก็คือป้องกันน้ำที่จะหกหล่นเข้าไปในระบบนั่นเองนะครับ คือมันจะมีการระบายน้ำออกมาได้นะครับ ในกรณีที่คุณเผลอทำน้ำหกลงไป แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงนะครับ โดยพื้นฐานเอง Lenovo ThinkPad นะครับทุกรุ่นมีระบบการป้องกัน แล้วก็เรื่องของการทดสอบอะไรต่างๆ ครบครันเลยนะครับ เช่นเดียวกัน เขาได้คว้า Certify มามากมายนะครับ ซึ่งรวมถึง Military Standard นะครับ ซึ่งบอกถึงความอึดทนบนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ได้ดีเลยทีเดียวครับ ส่วนที่วางมือนะครับ อย่างที่คุณเห็นนี่เลยนะฮะเขาอยู่ประมาณเกือบเกือบกึ่งกลางเลยนะครับ แถบทางด้านซ้ายจะมีสติ๊กเกอร์ที่เป็น Intel vPro Certified นะครับ ตรงนี้เป็น Enterprise แล้ว และด้านขวาจะเป็นตัว ThinkPad นั่นเองครับ และอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือเขามี Certify มาเยอะรวมถึงระบบความปลอดภัยก็ให้มาเพียบ นอกจาก Intel vPro แล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของตัวสแกนลายนิ้วมือตรงนี้ให้มานะครับ อยู่บนปุ่ม Power ด้วยเลย และผมว่านะครับการเป็น vPro Enterprise เนี่ยมันก็ช่วยหลาย ๆ อย่างได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะยิ่งคนที่ใช้แพลตฟอร์มที่เป็น Workstation แบบนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยการให้แอดมินเข้ามาดูแลจัดการอะไรต่าง ๆ ได้ง่ายนะครับ จะทำให้งานของคุณไม่สะดุดนั่นเองครับ และการเชื่อมต่อบน Lenovo ThinkPad P14s Gen 5 รุ่นนี้นะผมว่าไม่เป็นรองใครเลยนะฮะ นั่นก็เพราะทางด้านขวามือนี้นะครับเขาจะมีพอร์ต RJ45 สำหรับ Gigabit LAN มาให้ มีพอร์ต USB 2.0 Type A มาอีกด้วยนะครับ และใกล้ๆกันก็คือพอร์ต Kensington Lock นั่นเองนะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือมี Thunderbolt 4 ให้ถึง 2 ช่องครับ เป็นแบบ USB-C Full Function นะฮะ เป็นได้ทั้งการโอนถ่ายข้อมูล 40 Gigabit per sec นะครับ มี PD Charge แล้วก็รองรับ Display อีกด้วยนะครับ ตรงนี้ต่อจอนอกได้สบายครับ และใกล้ๆกันนั่นก็คือ USB Type A และ HDMI 2.1 นะครับ รวมถึง 3.5 มิลลิเมตรที่เป็น Jack Combo นั่นเองครับสำหรับการอัปเกรดนะครับ เราสามารถแกะฝาหลังออกมาได้ไม่ยากนะครับ แต่ตัวน็อตเนี่ยจะเป็นแบบฝังนะครับ อยู่บนตัวฝาหลังเลย คุณแกะออกมาไม่ได้นะฮะ ทีนี้มาดูด้านในกันบ้างนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับชุดพัดลม 2 ชุดแบบนี้นะฮะ เป็นชุดคู่สำหรับ CPU แล้วก็การ์ดจอนะครับ โดยมีตัวที่เป็น heat pipe สีดำรันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ แบบนี้ 2 แถวนะครับ เพื่อนำพาความร้อนให้นะครับ จากนั้นนะครับไล่ลงมาด้านล่างเนี่ยคุณจะเห็นตัวแรมนะครับ ซึ่งผมจะแกะให้ดูแบบนี้ครับ แรมนะครับจะเป็น DDR5 แล้วนะครับ เป็นแบบ SO-DIMM ให้มา 2 แถว 1 แถวแล้วก็ 2 แถวตรงนี้นะฮะ ความจุตอนนี้อยู่ที่ 32 กิกะไบต์ซึ่งถ้าจะอัปเกรดเนี่ยก็จะต้องถอดเปลี่ยนนะครับ ความจุไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ สามารถใช้ได้ ถัดมาตรงนี้ครับ จะเป็น SSD ให้มา 512 กิกะไบต์แล้วนะครับ ซึ่งเป็น 2242 อันนี้คือตามมาตรฐานนะฮะ ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็ความจุ1เทราไบต์ผมว่าน่าสนใจ และอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นตัว SSD เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นตัวเล็กกว่า ตรงนี้ก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ หรือมาอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการจะเพิ่มความจุนั่นเอง และสุดท้ายคือแบตเตอรี่ครับ ตรงนี้เลยค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับ เป็นแบบ 75 วัตต์อาวนะครับ ตรงนี้ก็รองรับการใช้งานได้ยาวๆเลยทีเดียวครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสนใจเรื่องของความอึดทนของแบตเตอรี่นะครับ แบตที่เขาให้มาเป็นแบบ 75 วัตต์อาวผมถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะฮะ และจากการทดสอบของผมนะครับ ด้วยการวิดีโอสตรีมมิ่งแล้วก็ปรับเรื่องของเสียงความสว่างเนี่ยให้มันพอเหมาะนะครับ ตัวเลขที่ผมได้บนแบตเตอรี่มอนนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆครับ ซึ่งถ้าผมมองว่ามีการปิดเรื่องของโปรแกรมที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ service อะไรที่ไม่จำเป็นรวมไปถึงการลดตัวเอฟเฟกอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าได้เกิน 9 ชั่วโมงอีกด้วยครับ ผมว่าเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนเทใจให้ Lenovo ThinkPad เลยก็คือการมีระบบความปลอดภัยที่ครบครันนะครับคือไม่ใช่แค่เรื่องของการสแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้าเข้าเครื่องเท่านั้นนะฮะแต่ยังมีซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Lenovo Vantage เนี่ยเอาไว้ใช้ด้วยนะครับ ซึ่งจะรวมถึงเรื่องของ Security การปรับแต่งอะไรต่างๆ ไว้ครบนะครับ การตรวจเช็คฮาร์ดแวร์นะครับ รวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆเนี่ยถูกรวมไว้ในซอฟต์แวร์นี้ครับ และอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ผมแนะนำเลยว่าใครที่ซื้อไปนะครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้คุณต้องใช้เลยนะครับสำหรับ Lenovo View นะครับซอฟต์แวร์นี้เนี่ยจะให้คุณสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ Presentation แล้วก็เรื่องของกล้องอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ โดยคุณจะตั้งได้ทั้งวิดีโอคุณภาพนะครับ การปรับแต่งตัวภาพนะครับที่ออกมาได้ดูดี Collaborate นะครับ รวมถึง Privacy นะครับ มันจะมีในส่วนของ Privacy Alert นะครับ Privacy Guard นะครับ ตรงนี้มันจะช่วยป้องกันได้เวลาที่ใครมายืนดูนะครับ คุณจากข้างหลังเนี่ยเมื่อมีการ detect แล้วเนี่ยระบบจะทำการปิดหน้าจออัตโนมัตินะครับ รวมไปถึงการเตือนว่าคุณควรจะได้เวลาพักหรือไม่นะครับ ในส่วนของ Wellness ตรงนี้นะฮะ จะมีทั้งการปรับปรุงท่านั่งให้กับคุณนะครับ เวลานั่งแล้วคุณควรจะก้มหน้ายังไงข้อเคอควรจะยืดอะไรไหมพวกนี้ รวมไปถึงการพักสายตานั่นเองนะครับ คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยดูแลในการเป็นอยู่ของคุณเวลาทำงานได้ดีเลยทีเดียวครับ และสำหรับคนที่ใช้งานออนไลน์นะครับ จะต้องมีpresent ลูกค้า หรือว่าอยากจะต่อจอไปให้คุณดูโปรมากยิ่งขึ้นนะ ผมแนะนำเลย Virtual Presenter ซึ่งอยู่ใน Lenovo View นะครับ ตรงนี้ให้คุณเปิดใช้งานนะฮะ ก็จะมีหน้าคุณขึ้นมาในขณะที่คุณอาจจะแนะนำการใช้งานอะไรต่างๆอยู่นะครับ เช่นแนะนำการตั้งค่าหรือว่าเปิดในส่วนของตัว Live View นี่อย่างเงี้ยนะครับ คุณ present งานของคุณพร้อมกับมีหน้าของคุณปรากฏอยู่ด้วยนะฮะ แล้วยังสามารถเซตได้ด้วยว่าจะเอาเล็กนะครับ จะให้เล็กจะย้ายไปมุมไหนอะไรต่างๆ พวกนี้สะดวกเลยนะฮะ แนะนำให้ใช้กันครับ ทีนี้ผมอยากจะให้หลาย ๆ คนมาเริ่มต้นไปพร้อม ๆ กันนะครับสำหรับการใช้งาน AI อันนี้เป็นแบบเบื้องต้นสุด ๆ นะครับ นั่นก็คือการ remove background นั่นเอง แม้ปัจจุบันนะครับ จะมีฟีเจอร์อะไรต่าง ๆ ให้คุณใช้งานในการลบภาพพื้นหลังมากมายนะครับ แต่ใน Windows เองก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้ามี AI เนี่ยยิ่งง่ายเลยนะครับ ตรงนี้ผมเปิดภาพขึ้นมาธรรมดานะครับ ผมต้องการรูปเมาส์ของ Lenovo ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ผมเข้าไปที่ Edit ครับ จากนั้นไปที่แถบนี้นะฮะ แล้วก็กดไปนะครับ เขาจะมีตัวเลือกให้นะครับ คุณจะเลือก blur ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ remove background ออกเลยนี่เห็นไหมก็ได้แบบนี้เลย เนียนๆนะฮะ คือปรับแต่งนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว หรือว่าจะเป็นแบบ replace คุณจะเอาสีสันอะไรไปใส่ก็ได้นะครับ เป็นภาพเบื้องหลังไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการใช้ Microsoft Designer นะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของเครื่องมือที่เป็น AI ให้คุณใช้มากมายนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมนำมาให้ดูนั่นคือการ remove object ออกนะครับ โดยที่ใช้ AI ครับ วิธีการนะครับ เข้าไปที่ AI tool แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ จากนั้นนะครับเลือกวัตถุที่คุณต้องการลบออกอันนี้ผมเลือกเป็นปากกานี้ที่ผมจะลบออกนะครับ จากนั้นนะฮะเลือก erase object ครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แม้ว่านะฮะในส่วนของตัวภาพเองบางทีอาจจะไม่ได้เนียนแบบ 100%นะครับ แต่ตรงนี้เราไปใช้ไปแต่งต่อได้นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งสำหรับการใช้งานบน AI นะครับที่สะดวกสุดๆไปเลย เรามาดูในเรื่องของการทดสอบกันบ้างครับ เริ่มต้นที่ CPU Z กัน ตัวสเปค CPU แล้วก็กราฟิกนะครับ ผมอยากให้มองงี้ครับว่าตัว CPU เองเขาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ อย่างที่เห็นเลยเป็น Intel Core Ultra 7 ทำงานแบบ 12 Core 22 Thread ครับ แล้วก็มี Intel AI Boost นะครับ ซึ่งเป็น NPU รองรับบรรดาซอฟต์แวร์แล้วก็ API ต่างๆ ได้ครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น OpenVINO ONNX RT รวมไปถึง DirectML เป็นต้นครับ ส่วนกราฟิกนะครับจะเป็น Intel Arc ซึ่งเป็นกราฟิกที่มีมาในตัวอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้จะช่วย support ในด้านของการทำงานแล้วก็ความบันเทิงไปพร้อมๆกัน แรมให้มาเป็น DDR5 แบบ SO-DIMM นะครับ 32 GB อัปเกรดเพิ่มได้นะฮะ ส่วนในด้านของ Storage เองมี SSD M.2 PCI Express 4.0 นะครับ ตรงนี้เป็น X4 ความจุ 512 GB ให้ประสิทธิภาพในการทำงานอยู่ที่ 7,000 เมกะไบต์ per sec นะครับสำหรับ read นะ ส่วน write อยู่ที่ประมาณ 1,800 นะครับ ผมว่าตรง write เนี่ยอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับ แต่เท่าที่เรา recheck เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละฮะ จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีสำหรับ Storage ในปัจจุบันนะ และในการทดสอบนะครับ เริ่มกันที่ PC Mark 10 ครับ คะแนนเฉลี่ยในภาพรวมได้เกือบ 7,000 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีในแง่ของโน้ตบุ๊กทำงานนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้าน Digital Content Creation ที่มีส่วนสำคัญในด้านมัลติมีเดียครับ งานด้านภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยผมว่าทำได้เกินคาดเลยทีเดียว อีกนิดเดียวเนี่ยไปถึง 10,000 คะแนนนะฮะ เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจ ขยับมาที่งานโหดๆอย่าง Cinebench กันบ้าง จากโปรแกรมที่เป็นแนว motion graphic งานนี้บอกได้เลยนะครับว่าโหลดหนักสำหรับ CPU โดยเฉพาะนะฮะแต่ไม่ว่าจะเป็น Cinebench R23 หรือว่า R24 นะครับ Lenovo รุ่นนี้ก็รันผ่านมาได้นะฮะ กับคะแนนที่จัดว่าน่าประทับใจครับ แสดงให้เห็นถึงพลังในการทำงานที่รองรับการประมวลผลหนักๆ ได้เป็นอย่างดีนะฮะ มาต่อกันที่งาน Render Graphic เช่นเดียวกันนะครับ กับ Corona 1.3 นะครับ แล้วก็ Corona 10 นั่นเองนะครับ ซึ่ง 2 โปรแกรมเนี่ยหลาย ๆ ท่านทราบดีว่ามันก็จะใช้ CPU เนี่ยหนักพอสมควรนะฮะ โดยผลทดสอบนะครับ Corona 1.3 ได้ประมาณ 5.3 ล้าน ray per sec ครับ ส่วน Corona 10 เนี่ยจะทำได้ประมาณ 5 ล้าน ray per sec นะฮะ ซึ่งถ้าเทียบกับ CPU ที่ก่อนหน้านี้เราทดสอบเป็น Intel Core 7 150U ซึ่งเป็นรุ่นน้องนะฮะอันนี้ประหยัดไฟ เรียกว่า Core Ultra เนี่ยทำงานได้สูงกว่าเกือบ 2 เท่าเลยครับ ทีนี้เรามาดูการทดสอบ V-Ray กันบ้างครับสำหรับการทดสอบนี้นะครับจะแบ่งเป็น CPU แล้วก็กราฟิกนะครับ ตรงนี้ผมอยากให้ดูความแตกต่างระหว่างนะครับ Intel Core Ultra 7 165H นะครับที่ผมนำมาทดสอบบนโน้ตบุ๊ก Lenovo ThinkPad รุ่นนี้กับ Core Ultra 7 นะครับที่เป็น 155H ซึ่งผมเคยทดสอบก่อนหน้านี้นะครับ คือ Core Ultra 7 รุ่นนี้นะครับจะใช้งานร่วมกับตัวกราฟิกที่เป็น RTX 500 Ada นะครับส่วน 155H เนี่ยจะเป็นกราฟิกที่เป็น Intel Arc นั่นเองนะฮะมาดูตัวเลขกันครับ จะเห็นได้ว่าผลทดสอบนะครับที่เป็นกราฟิก GPU นะครับบนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับทำได้ดีกว่ากราฟิกที่เป็น Intel Arc อยู่พอสมควรเลยครับ ขยับมาที่การทดสอบ Blender ครับ แม้ว่าตัวเลขที่ได้จาก CPU จะแรงพอสมควรนะครับ แต่ผลที่ได้จากกราฟิกประมวลผลอย่าง nvidia RTX 500 Ada นะครับ ยิ่งทำได้ดีกว่าเห็นได้ชัดเลยนะฮะตรงนี้เหนือกว่าการทดสอบในหลายครั้งของเราอีกด้วยครับ ส่วนการทดสอบในด้านของเกมนะครับ แม้ว่ากราฟิกที่มาบนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้จะเป็นลักษณะของกราฟิกที่ใช้ทำงานโดยเฉพาะ แต่ก็ยังพอวางใจได้นะครับ ถ้าผู้ใช้เองเนี่ยจะนำไปเล่นเกมบ้างในชีวิตประจำวันนะครับ กับตัวเลขบน 3D Mark ก็ทำได้ลื่นไหลทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Time Spy หรือ Fire Strike Extreme ก็ตาม ทีนี้เรามาดูการเล่นเกมจริงๆจังๆกันบ้าง ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดู 2 เกมหลักๆ ก็คือ Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันต้อง 60 เฟรม per sec ขึ้นไปนะครับ ถึงจะกำลังสวย ซึ่งผมเองนะใช้โหมด Basic Setting นะครับ บนความละเอียดที่ Full HD นะ ตรงนี้อยากจะได้ทั้งภาพแล้วก็ความลื่นไหลที่ดูดีนะครับ ตรงนี้detail ใช้ได้เลย frame rate จะอยู่ที่ประมาณสัก 75 เฟรม per sec นะครับ แต่พอลองเปิด DLSS นะครับ ในโหมด Balance นะ มันจะพุ่งไปถึง 112 เฟรม per sec เลยครับ และเกมแอคชั่นอย่าง Spider-Man เกมนี้ก็ลื่นไหลไม่แพ้กันนะครับ ผมตั้งเอาไว้บนโหมด Full HD 1200p เช่นเดียวกัน และตั้งเป็น High Setting ครับ ตรงนี้นะครับ ตัว Frame Gen แล้วก็ Upscale เนี่ยผม off ไว้หมดเลยนะ จะได้ frame rate อยู่ที่ประมาณสัก 58-64 เฟรม per sec ครับ แต่พอผมเปิดใช้ DLSS นะครับ ตรงนี้จะขยับไปที่ประมาณ 68-71 เฟรม per sec เลยครับ และการที่โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับเป็น Mobile Workstation ซึ่งมาพร้อมการ์ดจออย่าง RTX 500 Ada แบบนี้นะฮะ มันก็ทำให้เราอยากจะทราบถึงความสามารถในการทำงานของ AI ครับ เพราะเขาออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ เราเริ่มที่การทดสอบเบาๆกันดีกว่ากับ Geekbench AI ผมลองทดสอบ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งผลที่ได้จากการใช้การ์ดจอ Run Direct ML นะครับ ตรงนี้คะแนนสูงกว่าการใช้ CPU รันบน ONNX อยู่พอสมควรเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลานั้นเนี่ยคุณใช้ร่วมกับ AI Generative หรือว่าซอฟต์แวร์ AI อย่างไรนั่นเองนะฮะสำหรับ CPU นะครับ แล้วก็ผลที่ได้เนี่ยผมขึ้นให้ดูตรงนี้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่เป็น RTX 500 Ada รันบน ONNX นะครับ แล้วก็ใช้ Direct ML เนี่ยซึ่งใช้การ์ดจอล้วนๆในการรันนะครับ ตัวเลขมันพุ่งทะยานนะครับ สูงกว่าการใช้ CPU อยู่พอสมควรเลยครับ และในเมื่อเราใช้ AI ในการทำงานนะครับ ผมก็อยากจะให้ดูการทดสอบกับ LM Studio นี้นะครับ เป็นการใช้แชทบอทนะครับบนเครื่องของคุณเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยมาดูผลกันครับ โดยโปรแกรมนี้นะครับจะเป็นการสร้างแชทบอทด้วย AI นะครับ โดยจะเป็นการรันในเครื่องของตัวเอง ซึ่งจะตอบสนองช้าหรือเร็วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้แล้วก็การสนับสนุนของ CPU กราฟิกที่มี AI ภายในระบบอีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าโน้ตบุ๊กของคุณเองใช้งานอยู่นะครับมี AI อยู่ก็สามารถรันโปรแกรมนี้ได้อย่างสบายครับ ในปัจจุบันเนี่ยเขานิยมใช้กันมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่การเป็นแชทบอทสำหรับถามตอบหาข้อมูล ไปจนถึงการออกแบบวาดรูปอีกด้วยนะครับ และจากตัวอย่างนี้นะครับ เราให้ LM Studio เนี่ยช่วยค้นหาคำตอบคำแนะนำในเรื่องต่างๆนะครับ รวมถึงการเขียนนิทานการเรียนภาษาอะไรต่างๆ ซึ่งก็มีการโต้ตอบได้ดีนะครับ แม้ว่าจะมีความล่าช้ามีความหน่วงอยู่บ้าง แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปนะครับ ให้เขามีการเรียนรู้มากแค่ไหนนะฮะซึ่งข้อมูลที่ป้อนเข้าไปเนี่ยนอกจากเราจะใช้เป็นแบบออนไลน์โดยปกตินะครับ เรายังปิดการเชื่อมต่อใช้เป็นแบบออฟไลน์ได้ด้วยครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของโน้ตบุ๊กที่เป็น Mobile Workstation อย่าง Lenovo ThinkPad P14s Gen 5 รุ่นนี้นะครับ เรียกว่าเป็นตัวจบของสาย creator สายทำงาน คนทำงานจริงจัง การคำนวณที่จะต้องมี AI เข้ามาร่วมด้วยเนี่ย ผมว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ครับ ยังไม่รวมไปถึงเรื่องของ Security นะครับ ความทนความแกร่งของเขาเนี่ยยังไงก็การันตีในชื่อของ ThinkPad ได้ดีนั่นเองนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วอยากจะได้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ไปใช้ทำงานนะครับผมแนะนำเลยนะฮะไปเช็คแล้วก็ไปคอยดูนะครับตัวโปรโมชั่นพิเศษ จากช่องทางของ Lenovo นะครับที่เป็น Official นะครับหลาย ๆ ที่รวมถึง Channel ในการขายนะครับก็จะมีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง ยังไงแล้วขอให้ได้โน้ตบุ๊กดี ๆ แรง ๆ เอาไปใช้งานกันนะครับการรับการอยู่ที่ 3 ปีนะครับเป็นแบบ Premier Support นะฮะอันนี้ไว้ใจได้เลยอุ่นใจได้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 40,000 ปลายๆนะครับผมว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับและก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่อยากได้โน้ตบุ๊กทำงานแบบนี้จัดได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับชอบโน้ตบุ๊กแนวๆนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วยครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ